สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็ไปได้ขนมเครยอนชินจังมาจำนวน สิบสอง ห่อนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดลุ้นการ์ดกันนะว่าผมจะได้เบอร์อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป เริ่มดูกันเลย สำหรับหน้าซองก็จะเป็นทางด้าน เครยอนชินจังนะครับ นะก็เป็นทางด้านตัวของชินจังเนาะ ห่อนี้ก็เป็นห่อสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นชินจังใส่เป็นชุดหน้ากากแอคชั่นนะครับ นะแล้วก็เป็นทางด้านรสซุปข้าวโพดนะ นี่นะครับกับ ขนมเครยอนชินจังเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะลุ้นการ์ดกันนะครับ ก็สำหรับใบแรกนะ ได้เป็นทางด้านเบอร์ยี่สิบเก้านะครับ ก็เป็นทางด้านชินจังเนาะ อ่าในการ์ดนะครับก็จะมีเป็นดาวบอกนะครับ มีเบอร์ มีรูปตัวละคร มีค่า power มีชื่อนะครับ แล้วก็เป็นเป่ายิงฉุบนะ อ่า แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูใบที่สองกันนะครับ ใบต่อมาเป็นเบอร์สี่สิบสามนะครับ เป็นทางด้านฮิมาวาริแล้วก็ชิโร่ ต่อมา ก็เป็นเบอร์ยี่สิบเก้านะครับ ก็ซ้ำมาเนาะ เป็นทางด้านชินจังนะครับ ซองต่อมา ได้เป็นเบอร์สิบห้านะครับ ก็เป็นทางด้านชินจัง นี่เนาะ ท่านี้ก็น่าจะกำลังเต้นนะครับ ต่อมา ได้เป็นเบอร์สามสิบนะครับ ก็เป็นทางด้านชินจัง ห่อต่อมานะครับ เป็นเบอร์สิบห้านะครับ ก็ซ้ำมาเนาะ อ่า เบอร์สิบห้านะครับ ก็จะมีทางด้านเกล็ดเพชรด้วยนะครับ นี่นะ โอเคครับ อ่า ห่อต่อมา เป็นทางด้านเบอร์สิบเก้านะครับ ก็เป็นชินจัง นะ ก็น่าจะกำลังออกไปหาจับผีเสื้อนะครับ นี่นะ การ์ดใบนี้สวยนะครับ ห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์เก้านะครับ ก็เป็นทางด้านชินจัง การ์ดใบนี้ก็กำลังเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ์ดที่มีทางด้านเกล็ดเพชรด้วยนะครับ ห่อต่อมาได้เป็นเบอร์ยี่สิบสามนะครับ ก็เป็นทางด้านชินจังเนาะ นี่นะครับ ก็ใส่เป็นชุดหน้ากากแอคชั่นนะครับ สวยครับใบนี้นะ ผมว่าโคตรสวยอ่ะนะครับ กับเบอร์ยี่สิบสามเนาะ อ่ะ ต่อมานะครับ ใบนี้ได้เป็นเบอร์เก้านะครับ ก็ซ้ำเนาะ เป็นทางด้านชินจัง ต่อมา อ่า นะครับ ตัวนี้เป็นกลับหัวหรือเปล่าเนี่ย อ่า นะครับ เป็นชินจังนะ กำลังตีลังกานะครับ ก็เป็นเบอร์ยี่สิบเนาะ นี่นะครับ อ่า แล้วก็ห่อสุดท้ายนะครับ เป็นทางด้านเบอร์สิบสี่นะครับ นะ ก็เป็นทางด้านชินจัง ตัวนี้ก็กำลังเป็นดีเจนะครับ เปิดเพลงอะไรประมาณนั้นเนาะ นี่นะครับ และนี่ก็คือการ์ดชินจังนะครับ ที่เราเปิดได้ในคลิปนี้นะ ก็นะครับ สำหรับการ์ดชินจังนะก็มีทั้งหมด หกสิบห้า แบบนะครับ นะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาเก็บสะสมกันได้นะครับ สำหรับแพ็คนี้นะก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยซ้ำนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงนะ เบอร์แรกนะครับ ก็เป็นเบอร์ยี่สิบเก้านะครับ เบอร์นี้ก็ได้มาทั้งหมดสองใบเนาะ อ่า ต่อมาเป็นเบอร์สี่สิบสาม ก็ได้มาหนึ่งใบนะครับ ต่อมาเป็นเบอร์สิบห้า ก็ได้มาสองใบ ต่อมาเป็นเบอร์สามสิบ ได้มาหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เบอร์สิบเก้า ได้มาหนึ่งใบ เบอร์เก้า ได้มาสองใบ เบอร์สิบสี่ ได้มาหนึ่งใบ เบอร์ยี่สิบ ได้มาหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เบอร์ยี่สิบสาม ได้มาอีกหนึ่งใบเนาะ และนี่ก็คือการ์ดชินจังนะครับ ที่ผมได้มาในคลิปนี้นะ ก็ถือว่าไม่ค่อยซ้ำนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวเอาไว้เปิดลุ้นกันในคลิปต่อไปครับ ก็ลาไปแล้วครับ ก็สวัสดีครับ